ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับบอสก็กำลังเดินมาส่งสอขึ้นรถเพื่อไปทำการแสดงที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ หยบอาีอาอารีอเอาห่อวิตามินไว้นะอ เดินทางปลอดภัยเฮ้ยเย่ได้เวลาออกโรงพยาบาลแล้วหวางยาทายาครับพี่น้อม ว่าหันอายกระเพิ่งไปทรงพี่แอนออนอดีไปงานอยู่สุรินตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของระหวา่างล่อยาจากพยาบาลยี่แม่ยิ้มออกแล้วไส่สดหรอเปล่ายิ้มออกก็แม่เศร้าหรอเนี่ยเพราะชาไข้แล้วชดชื่อนมาแน่แล้ว เข้ากระถ่ายยาจากหมอหลังจากนั้นเข้ากระสิทธ์พุ่งสารคามเพื่อที่จะเปรัยมเพื่อสเให้ไปท่านลั่นรอบที <intell item. S 2> ่สองซูงๆกับบรรยากาศง่ามเลยเะนมีเนาะเชิญครับ